ขนมจีนก็เหลือ น้ำยาก็มี อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ขอบคุณ 10 บาท เต็มถ้วย มาจ้ะ กินยามใด รสชาติกลมกล่อมพี่น้องจ๋า เผ็ด หวาน เค็ม เผ็ด เค็ม กินจั่งใดจั่งให้พี่น้องอยากนำพี่น้องจ๋า เค็มหวานพี่น้อง หวานติดหวานหน่อยๆ อร่อยจ้ะ ตะแคงหลายบ่ได้ มันสิเหี่ย โอ้ย จวดจ้าดพี่น้องจ๋า รสชาติตามที่ผ่องพรรณต้องการเลยจ้ะ จวดนำกันจ้ะ แซ่บแฮง สาม ขนมจีนก็เหลือ น้ำยาก็มี อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ขอบคุณ ขอโทษขออภัยจ้ะ กินคำใหญ่ไปนิดนึง กินตรงบ่เป็นหยังหรอกจ้ะ ถ้วยนี้ของผ่องพรรณคนเดียวพี่น้องจ๋า ถ้าเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆสดๆ ชุดละ 30 บาทพี่น้องจ๋า เต็มถ้วยหม้อกอก บ่ต้องเฮ็ดให้เสียเวลา ซื้อกินก็แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ จวดนำกันจ้ะ แซ่บแฮง สาม ไก่ชิ้นโตๆ พี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี อร่อยแซ่บมาก เผ็ด เผ็ดแล้วก็หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ แซ่บ หอมกลิ่นเครื่องเทศพี่น้อง สุดยอด อันนี้ผ่องพรรณบ่ได้เฮ็ดเองนะจ๊ะเด้อ แกงเขียวหวานบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้องจ๋า แม่ค้าตลาดเพิ่นเฮ็ดให้ กินจั่งใดจั่งให้พี่น้องอยากนำพี่น้องจ๋า ทุกการรับชมคลิปนะจ๊ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์พี่น้องจ๋า เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปหน้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ บ๊ายบาย พี่น้องมากินนำนะเต็มหม้อพี่น้อง มาจ้า จวดพี่น้อง จวด ตะแคงหลายบ่ได้ มันสิเหี่ย โอ้ย จวดจ้าดพี่น้องจ๋า รสชาติตามที่ผ่องพรรณต้องการเลยจ้ะ บ่รู้คือกันเนาะ ผู้ใดบ่มักเพิ่นก็บ่อยากนำดอก เพิ่นก็สิว่ากินคำใหญ่โพด กินโป่มคัก กินคำน้อยบ่แซ่บพี่น้องจ๋า กินคำใหญ่ๆ จวดจ้าดฟาดบึ้มเนาะ กินแซ่บกินนัวก็กินขนมจีนนี่พี่น้อง 10 บาท เต็มถ้วย มาจ้ะ กินยามใดก็แซ่บแนวมักพี่น้องจ้า เด็กเส้นมานะจ๊ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่พี่น้อง คำใหญ่ๆ โตๆ จวด ตะแคงหลายบ่ได้ มันสิเหี่ย โอ้ย จวดจ้าดพี่น้องจ้า รสชาติตามที่ผ่องพรรณต้องการนะจ๊ะ จวดนำกันจ้ะ แซ่บแฮง ขอโทษขออภัยจ้ะ กินคำใหญ่ไปนิดนึง กินตรงบ่เป็นหยังหรอกจ้ะ ถ้วยนี้ของผ่องพรรณคนเดียวพี่น้องจ้ะ ไก่ชิ้นโตๆ พี่น้องจ้ะ แซ่บอีหลี อร่อยแซ่บมาก บ่รู้คือกันเนาะ ผู้ใดบ่มักเพิ่นก็บ่อยากนำดอก เพิ่นก็สิว่ากินคำใหญ่โพด กินโป่มคัก กินคำน้อยบ่แซ่บพี่น้องจ๋า กินคำใหญ่ๆ จวดจาดฟาดบึ้มเนาะ รสชาติกลมกล่อมพี่น้องจ๋า เผ็ด หวาน เค็ม เผ็ด เค็ม กินแซ่บกินนัวก็กินขนมจีนนี่พี่น้อง แฮงพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดนำเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะ กินจั่งใดจั่งให้พี่น้องอยากนำพี่น้องจ๋า ทุกการรับชมคลิปนะจ๊ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์พี่น้องจ๋า เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปหน้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ บ๊ายบาย ทุกการรับชมคลิปนะจ๊ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์พี่น้องจ๋า เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปหน้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ บ๊ายบาย แฮงพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดนำเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะ 10 บาท เต็มถ้วย มาจ้ะ กินยามใด ขนมจีนก็เหลือ น้ำยาก็มี อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ขอบคุณ เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ชุดละ 30 บาทพี่น้องจ๋า เต็มถ้วยหม้อกอก บ่ต้องเฮ็ดให้เสียเวลา ซื้อกินก็แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ เค็มหวานพี่น้อง หวานติดหวานหน่อยๆ อร่อยจ้ะ พี่น้องมากินนำน่ะเต็มหม้อพี่น้อง มาจ้า จวดพี่น้องจวด ไก่ชิ้นโตๆ พี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี เผ็ด เผ็ดแล้วก็หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ แซ่บ 10 บาท เต็มถ้วย มาจ้ะ กินยามใด หอมกลิ่นเครื่องเทศพี่น้อง สุดยอด อันนี้ผ่องพรรณบ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้ะเด้อ แกงเขียวหวานบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้องจ๋า แม่ค้าตลาดเพิ่นเฮ็ดให้ พี่น้องมากินนำน่ะเต็มหม้อพี่น้อง มาจ้า จวดพี่น้องจวด บ่รู้คือกันเนาะ ผู้ใดบ่มักเพิ่นก็บ่อยากนำดอก เพิ่นก็สิว่ากินคำใหญ่โพด กินโป่มคัก กินคำน้อยบ่แซ่บพี่น้องจ๋า กินคำใหญ่ๆ จวดจาดฟาดบึ้มเนาะ เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ชุดละ 30 บาทพี่น้องจ๋า เต็มถ้วยหม้อกอก บ่ต้องเฮ็ดให้เสียเวลา ซื้อกินก็แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ ตะแคงหลายบ่ได้ มันสิเหี่ย โอ้ย จวดจาดพี่น้องจ๋า รสชาติตามที่ผ่องพรรณต้องการเลยจ้ะ อร่อยมาก เพิ่นบ่ได้มาทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ขนมจีนก็เหลือ น้ำยาก็มี อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า ขอบคุณ อร่อยมาก เพิ่นบ่ได้มาทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ทุกการรับชมคลิปนะจ๊ะ เลิฟๆ ทุกโปรไฟล์พี่น้องจ๋า เบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปหน้าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ บ๊ายบาย รสชาติกลมกล่อมพี่น้องจ๋า เผ็ด หวาน เค็ม เผ็ดแห้งพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดนำเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ชุดละ 30 บาทพี่น้องจ๋า เต็มถ้วยหม้อกอก บ่ต้องเฮ็ดให้เสียเวลา ซื้อกินก็แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ กินแซ่บกินนัวก็กินขนมจีนนี่พี่น้อง หอมกลิ่นเครื่องเทศพี่น้อง สุดยอด อันนี้ผ่องพรรณบ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้ะเด้อ แกงเขียวหวานบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้องจ๋า แม่ค้าตลาดเพิ่นเฮ็ดให้ แต่ก็แซ่บแนวมักพี่น้องจ๋า เด็กเส้นมานะจ๊ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่พี่น้อง คำใหญ่ๆ โตๆ จวด เข้มหวานพี่น้อง หวานติดหวานหน่อยๆ อร่อยจ้ะ รสชาติกลมกล่อมพี่น้องจ๋า เผ็ด หวาน เค็ม เผ็ด เค็ม ตะแคงหลายบ่ได้ มันสิเหี่ย อู้ จวดจ๊าดพี่น้องจ๋า รสชาติตามที่พงพันธุ์ต้องการเลยจ้ะ เผ็ด เผ็ดแล้วก็หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ แซ่บ กินแซ่บกินนัวก็กินขนมจีนนี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ชุดละ 30 บาทพี่น้องจ๋า เต็มถ้วยหม้อกอก บ่ต้องเฮ็ดให้เสียเวลา ซื้อกินก็แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ ตะแคงหลายบ่ได้ มันสิเหี่ย อู้ จวดจ๊าดพี่น้องจ๋า รสชาติตามที่พงพันธุ์ต้องการเลยจ้ะ แต่วันนี้เจอจ้ะ แซ่บแฮง จวดจ๊าดฟาดบึ้ม